ไว้กับผู้ฟัง ค่ะ ขอบคุณมากมาก มาเยี่ยมยายจรัสสีในยากกักยากในโอ้ยยุ่งกับกัดพี่น้องเลย ลงค่อยๆนึงก็ได้ เป็นน้ำมันเถานี่วะ คือสัวแต่น้ำมันเถานี่นะ ลงค่อยๆนึงก็เจ็บค่อยเจ็บต้นเจ็บตัว ขนาดที่จะคล้องมาถึงพื้นเด้รถลมว่านี่ ยืนคอยเหาะอยู่ไหม เฮงเฮงปังปังนะคะ คุณต้อยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกันเหมือนกันนะคะ เอาฝนกับพ่อโตไหมจ้าห้อนกับห้อนจะมาเบิ่งยายจรัสสีโลตั้งห้อนตั้งเหนียวขนาดอาบน้ำแล้วก็ยังห้อน คันว่าเอาก็จักผู้ใดสิเอาสิเลี้ยงเพิ่น ค่ะเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะแม่จรัสสีขอบคุณมากนะคะ บ้านนั้นบ้านนี้เด้อเด้อน้องเด้อ ได้ตอบได้ทักทายกัน ก็ยังดีเนาะ ยายจรัสสีก็สิลงคือกันยายจรัสสีก็สิไปอาบน้ำ ให้รับบ่อายน้องหอ เสื้อแดงแดงมาแล้วเชิญนะคะ เชิญมากินข้าวนั่นก็บ่เคยกิน
แกมบ้องเลย
เฮ็ด เฮ็ดยามใดสิมยามนั่น แกงขี้เหล็กอร่อยดี อากาศดีอยู่พี่น้อง วันนั้นนั่น สองสามมื้อแล้วเดี๋ยวจะเป็นต้อยแค่ต้อยทักทายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาทักทายยายจรัสศรีขอบคุณมากเด้อ เขาใครอยากเขาเขาเอิญเขาก็บ่ได้ไปกินน้ำเขาเขาก็กินน้องห้องไปสลับ ยากง่ายเขาก็ค่อยไปกินรัตยาแดงนา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายยายจรัสศรีนะคะ เลี้ยงหน้าเลี้ยงหลังยายแก้แพ้ไว้ประสัน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคุณยายปัด อยากพร้อมไหม หัวนี้เขาก็จะได้สี่สิบนาทีวันนี้แม่ เอาก็ไปว่ะ อืม คิดว่าสิย่างมาเป็นชั่วโมงแล้วเหรอวะซ่า ตั้งแต่คนป่วยกินข้าวอยู่หันทางสวัสดีค่ะคุณแม่ เดินเด้อค่ะเด้อมามาแม่กินข้าวน้ำกันเบิดทุกคนนะคะ ข้าวแซ่บพอดีเด้อเนาะ กินกับข้าวเจ้าก็เข้ม มันนัวเลิกปานใด สว่างเลยปะ โอเคนะครับ เคนนะครับเคนอารมณ์นะครับน้ำแข็งจ้ากินข้าวแรงหลับบ่เนาะค่ะ พานหลับบ่เนาะจ้า พานบ่พานเขาก็ไปน้ำกันปรารถนาเด้อ มึงจะมาก็มันสิเขามง โอ้ยสวัสดีกินข้าวอิ่มข้าวจานเดียวนึง โปรไฟล์แดงๆนี่ จำไม่ได้ดอก เออ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้า เพื่ออยู่เพื่อกินไม่ใช่ เอา ขอบคุณมากนะคะขอให้เฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะทุกคนทุก เอางัวเอากล้วยเขาคอกเบิดละบ่คำป่านนี้เนาะ คือสิบ่อึดหญ้ากินดอกตี้เนาะเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วไปกินต่อเฟี้ยง สีไม้หนองก้อยหนองบัวลำพูนะคะ ยืนยันตัวตน ใบหน้าเล่ๆดำๆนี่แหละพี่น้อง มาสิบโมงติ้วไปคุณพี่น้อง เบิ่งแล้วกลับขึ้นมาหิวนอนเมีย แม่จะมันจะมาอีลูกชิ้นนะคือกินสุดท้าย
งวดนี้ไม่รู้จะมีเมนูอะไรไม่รู้ปลาแดก
จ้า เงียบ แต่นางยังเสียใครอยากนอนไง อืม ยังก่อนไล่ไป สวัสดีครับ จะสนุกร้องเพลงทวนทวนอยู่พุ่นละพี่น้อง แต่เมื่อนี้มันก็เลยบ่ได้เห็นมัน พูดถึง อ่า เพิ่นเห็น เท่าเห็นผักเขียวเป็นตาแซ่บ มันก็เลยฝากไปให้กัน รัตยา แม่นบอก เดี๋ยวสิบอกอันเดี๋ยวสิบอกปูนซื้ออัน สมมาให้กินดอกแม่ว่าซั่นนี้ แล้วเด้อ ได้ตอนนี้เด้อ มอดอีกแล้วมิดจัดแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ยแต่เจ้าบอกก็เลยลืมเบิ่งแหม่ ยังไงโทรศัพท์มาก่อนโอ้ยบ่ค่อยได้ไล่นะเนี่ย ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นบ้าน บ่ให้สะสมเวลา ภาษาอังกฤษมาเฮ้ภาษาอังกฤษนี่ เพิ่นไปค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆ โอ้ย นับขอกัน เมื่อวานมันโชคดีเอาหลวงเอาหลวงปู่ไปน้ำสองหลวงปู่ บัดเอาบ่ได้ยังวะ มากนะคะขอบคุณมากค่ะ ยายเจรัตสี แม่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะค่ะเนาะ เขายืนยันตัวตนเขาไม่ได้สะสมเวลาดอกคือบ้านที่มาเป็นเพื่อนกับยายจรัสศรีนะคะ เฮงๆปังๆทุกท่านค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนให้พ้นทุกข์พ้นโศกทุกไปกัน ทำไปพ้นพุ่นกับลูกกับหลาน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกระหมดตายโอ้ยจะได้ดึงกันเพราะว่านี่ออกนี่ไปถิ่มอยู่ ขอบคุณมากนะคะ ตัวก่อนค่ะยายต้อย ยายต้อยไปแล้ว ขอให้โชคดีเดินทางปลอด
มาแดกบอก
โอ้ยเปิดไปตั้งโดนตั้งนั้น แดกดากมือก็ได้ศูนย์นาที กินแบบสั้นนี่แหละ อยู่เพื่อกิน กินไปย่ายตั้งแต่หาโมงพุ่นน่ะ แล้วก็โทรศัพท์กับว่ามีเน็ตซะแล้ว ก็เลยแล้ว เขาใครอยากเขาเขาเอื้อนเขาก็บ่ได้ไปกินน้ำเขาเขาก็กินของเขาไปสลับ ยากง่ายเขาก็ค่อยไปกิน คันว่ายอมว่าซั่นพุ่นละคราวเดียวบ่เกินสองสามมื้อพี่น้อง คืนนี้คือเก่าละเล่ามันเป็นนิสัยของเราดอก คืนนี้วันนี้ก็สิ
บ่ค่อย มันมีอยู่ต้นนึง
สว่างเลยปะ โอเคนะครับ เคนนะครับเคนอารมณ์นะครับน้ำแข็งจ้ากินข้าวแรงหลับบ่เนาะค่ะ พานหลับบ่เนาะจ้า พานบ่พานเขาก็ไปน้ำกัน นี่จะรักสีอยู่กินง่ายๆพี่น้อง ขึ้นนั่งเตียงนั่งแค่ละ ของแรงของแรงเที่ยว เอ๊ะเกิดพอดีนะ ไปเนาะอักเสบ มันสุกยาเลยมันมันขีดขี้เหี้ยเหรอ